วัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็ท่านเดิมนะ รอบสี่สักลายมือรอบสี่ปังทุกรอบอ่ะว่ากันไปรอบนี้ก็คงจะต้องปังอีกอ่ะมาเดี๋ยวสวมหน้ากากหน่อยนะครับ แล้วก็ เช็ดมือทำความสะอาดนะครับ ให้กับมือก่อนนะหลังจากไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว นะครับของอาจารย์เหมือนเดิมสีไม่ติดนาน ไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นทรมาน ไม่เน้นอะไร เน้นคาถามูเตลูอย่างเดียวล้วนๆถูมือให้ ให้ทั่วนะครับ พนมมือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการทองต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดี มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดังคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิด หรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไป หรือว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใด ที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขน และตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมาน ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเรา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสาธุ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 นะอ่ะมา มือนะครับ
ขวาก่อน
ฮะ
ซ้ายก่อนหนูลืม
อ่าขวาขวาก่อน ดูดีขึ้นนะเดี๋ยวนี้คุณเพื่อนหน้าหน้าตา เออ มาทุกครั้งสวยทุกครั้ง
อาจารย์จำครั้งแรกเลยได้เนาะโซ
อ่าโตมมาทางนี้
ม
ก็ดีขึ้นทุกรอบอ่ะ
ให้ดีขึ้นแหละ
โอ้ มีความสุข
อ๋อรอบสองที่หนูมาขอปลดหนี้ไง
อ่าแล้วปลดหนี้ได้เปล่า
ปลด
ได้อ่ะ
ตอนนี้ไม่มีหนี้
ไม่มีหนี้แล้ว
จะจะไปก่อนนี่แหละ
เออจะก่อนหนี้อ่ะ
จะไปก่อนนี่
จะไปก่อน
จะไปลงทุนไงอาจารย์
จะไปลงทุนเลยต้องมากันนะ
ไพ่วันนั้นบังเอิญใช่ไหมคะที่หนูทักมาใน
อ่า ใช่ อ่า ดูกัน
ย้ายวิถีชีวิตไปอยู่นู่นมันก็อีกแบบนะอาจารย์
ไปอยู่ที่ไหนอะ
สุราษฎร์
สุราษฎร์เลยเหรอ ไปใช้ชีวิตที่นู้นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
รวยๆปังอ่ามา ไปเมืองแพร่สุราษฎร์เนาะ
จะไปลงทุน กับเขา
อ่ะมาก็ขอให้มีสิ่งที่ดี สีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บ
ถ้าหนูลองโปรยพี่ต้องตกใจแน่เลย
ไม่เจ็บไม่สีติดนาน
<laughs> ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นะอ่านี่คือเส้นแรกเส้นช่วยชีวิต เหมือนเจิมอ่ะเหมือนเป็นการเจิมมากกว่ามากับอาจารย์ นะครับนี่คือเส้นที่คุ้มครองชีวิตเส้นช่วยชีวิตเส้นคนประถม ค้ำจุน ถ้าเจ็บ เราไม่เอาไม่เน้นเป็นเหมือนการเขียนเจิมบอกกล่าวสิ่งต่างๆที่ดี เส้นวาสนานี่คือต่อเส้นวาสนาให้ดี เส้นวาสนา
ล้างมือรอเลยได้ไหม
ล้างมือรอแล้ว
ล้างมือรอเลยได้ไหม
ไปล้างมือรอเลยไปไปเอาเส้นวาสนาที่ดีที่สุด
ดีจริงๆเชื่อหนู
นะ เส้นวาสนา เติมเส้น สีไม่ติดนานพวกนี้พรุ่งนี้บรินี้ก็ลบแล้วแต่เป็นการพลัง ให้ปังให้อะไรต่างๆที่ดีสบายใจอ่ะเมื่อจิตมันสุขมีสิ่งที่ดีแล้วมันก็คือการศรัทธาด้วยพอการศรัทธามันทำให้คนไว้ใจเชื่อใจ
อืม
เส้นวาสนาพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง เป็นสัญลักษณ์การเงินการทองที่ดีความเจริญรุ่งเรืองและการใส่เส้นที่ดีที่สุดชุดใหญ่เข้าไปเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ใต้นิ้วนาง เช็ดชู่อยู่ตรงนั้นเลย เส้นอาทิตย์ เส้นพุธ เส้นพุธคือการพูดการติดต่อเจรจาเส้นกิตติยศคือเส้นอาทิตย์ทำให้เราประสบความสำเร็จไปคุยกับใครไปเจอใครก็มีสิ่งที่ดีๆ การงาน เราไปอยู่สุราษฎร์แล้วแล้วเขาไปอยู่สุราษฎร์ใช่ไหม
ใช่
อ่าเอาเส้นการเดินทางที่ดีไปไหนมีแต่มิตร กัลยาณมิตรเส้นการเดินทาง เป็นมิตรกับเขาทุกที่ไป แล้วก็เส้น กากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์แม่นยำ พูดคุยติดต่อเจรจาวาทศิลป์สิ่งที่ดี แคล้วคลาดพยันตรายเส้นพูดจริงทำจริงประสบความสำเร็จรักษาคำพูดพูดอะไรออกมาก็ทำได้ เส้นชีวิตที่ดีอยู่แล้ว เส้นชีวิตที่เข้มแกร่งเส้นชีวิตของเราดี เป็นเส้นที่สวยก็ลอกตามเส้นที่เรามีเลย เส้นชีวิต เส้นวงพฤหัสเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขา วงพฤหัส มีธรรมะ เส้นลายพระศุกร์ คิดการใหญ่ คิดแล้วเป็นจริงมีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกชนชั้น ช่วยเหลือเกื้อกูล เส้นลายพระศุกร์ เส้นวีนัสศิลปินสนุกสนานล่าเริงเฮฮา นำความสุขความเจริญมาสู่ทุกๆคนพูดคุยและมีความเฮฮาอ่ะมามือข้าง ซ้ายมา ข้างซ้ายผมจะเอาเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์นี้ลากขึ้นเลย เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ เป็นเส้นโชคดีดวงดี มันต้องอยู่ตามคนที่ว่าเขาเส้นมาเป็นยังไงเราก็จะออกแบบเส้นของเขาที่มีอยู่แล้วให้เสริม สิ่งที่ดีเส้นวาสนาพุ่งขึ้นถึง นิ้วกลางเส้นวาสนาจะไปทางนิ้วกลาง มั่นคงการเงินการทองเจริญรุ่งเรืองติดต่อพูดคุย ประสบความสำเร็จครั้งนี้เอาเป็นล้านเนาะ <laughs> ครั้งนี้เอาเป็นล้านอ่าโอเค
หลักล้านต้องเข้าแล้วนะอาจารย์
หลักล้านต้องเข้านะ
ที่ผ่านมาหลักแสน
อ่าหลักล้านละหลักล้าน แล้วคราวหน้าก็ต้องเป็นสิบล้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบนี้บ้าง
อ่าแบบนี้บ้างนะอ่ามันเป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อการไว้ใจจิตสุขเพราะจิตสุขเนี่ยมันเกิดความแบบพลัง
อืม จริง อืม
พลังที่เรามีความสุข จริงๆการการเขียนการสักเนี่ยมันก็คือหากำลังใจที่ยึดเหนี่ยวแหละ
อืม
พอเรามีความรู้สึกแล้วมันมีพลังเหมือนเติมฝันน่ะ เติมพลังให้พิเศษอย่างเงี้ย คนเราพอมันมีสิ่งที่ดีของดีมันก็เกิดกับปรุงแต่งอ่ะปรุงแต่งให้ใจเรามันสบายแล้วเรามันฮึกเหิมนี่แหละ นี่ก็คือเส้น อาทิตย์ต่อไปเส้นชีวิตเราก็ลากเส้นเดิมของเราเลย เติมเส้นชีวิตให้ดีมีความมั่นคง มีความสุข สิ่งต่างๆไม่มีครับขอให้มีอย่างเดียวคือสนุกให้เต็มที่มีความสุขให้เต็มที่ข้อห้ามเราไม่มีหรอก
มีข้อห้ามไหมคะ นึกว่าเหมือนแบบสักยันต์ที่มีข้อห้าม
มัน
ห้ามกินอันนั้น
ไม่
มันไม่มีกฎ
ห้ามกินอันนี้
มันไม่มีกฎเกณฑ์คือผมเป็นคนที่แบบอย่างเดียวคือ
อืม เต็ม speed
สนุก สนุกเป็นคนดีมีความสุขให้เต็มที่
อืม
คุณ ทำอะไรเป็นกำหนดข้อห้ามมันยากอ่ะคนเราบางทีมันก็หลุดมันก็เผลอมันก็ลืมตัวมีหมดเพราะฉะนั้นมันจะทุกข์อ่าเราก็บอกผลเป็นดีที่สุดอ่ะ นะพอละนี่ก็คือเส้นช่วยชีวิตเส้นคนประถมเส้นคำจุน
อืม
ขนานคู่กับชีวิต
อยากให้เขาอุปถัมภ์
อ่าเส้นตัวนี้แหละคนประถมค้ำจุน พอจิตเราสบายอ่ะจิตเราสุขอ่ะเราปลดล็อกความกลัวความทุกข์เราก็ไปปฏิบัติเราก็ไปพูดเราก็ไปคุยเราก็ไปมีเสียงหัวเราะให้กับคนนู้นคนนี้นี่แหละคนอุปถัมภ์มันก็เริ่มมาจากตรงนี้จิตคุณสุขคุณไปเจอคุณทุกอย่างคุณสุขคุณปลงหมดคนเวลามีความสุขเนี่ยมันลืมหมดนะใครจะว่าใครจะโกรธมันก็ลืมหมดแต่คนที่มันเครียดอ่ะมันทุกข์อ่ะมันจะมีเรื่องแบบสะกิดนิดหน่อยก็ระเบิดอารมณ์ละแต่คนที่มีสุขต่อไปเถอะฉันจิตฉันสุขฉันยิ้มฉันสบายใจแหละเขาเรียกปริศนาบางทีมันก็ต้องพึ่งโดยสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เขาศรัทธานั่นเองการไปกราบไปไหว้ไปมูเตลูไปอะไรเขาสบายใจเขาก็มีสักลายมือคือเหมือนกับสิ่งของอ่ะเรามีสิ่งที่ดีไปจิตเราอบอุ่นเราคลายความกลัวเราปลดล็อกก็คือเขาไว้ใจอาจารย์เชื่อใจอาจารย์ก็ตรงนี้นะต่อไปก็เส้นวงพฤหัสเรียบร้อยโชว์กล้องหน่อยอ่าได้ดีแล้วนี่ครับสุขความเจริญสักขีพยานเพียบเลย <laughs> อ่ามาโอเคเจริญเจริญร่ำรวยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้มีสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีครับสาธุสาธุคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปเขียนเขียนก่อน
นี่เดี๋ยวกลับสุราษฎร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
กลับสุราษฎร์เลยเหรอ
วันสองวันนะคะขอพักหน่อยคิดถึงบ้าน
อีกสองวัน ขอพักหน่อย คิดถึงบ้าน
อาจารย์กลับแล้ว
เอาแล้วไปไปไปอยู่สุราษฎร์ทำอะไรคะ
ไปทำงานค่ะไปทำอสังหากับเขา
จะใส่รองเท้า
หมูขอเบอร์ไว้หน่อยดีเดี๋ยวเราไปสุราษฎร์เราจะได้โทรหา
เออเจอกัน
มีมี
เป็นเพื่อนกัน
ที่บ้านเป็นเผื่อ
เป็น อ๋อเพื่อขายเนาะ
เผื่อขาย add ไลน์ได้
ได้ ค่ะ
add ไลน์ดีกว่าไหม
ได้ค่ะ
เอาเบอร์ไว้ด้วยเผื่อ
พากันปังพากันรวย
ขายปังๆ
บังเอิญเนาะ ไม่มีความบังเอิญเนาะอาจารย์หรือยังไง
ไม่มี
ฟ้ากำหนดฟ้ากำหนดมาอ่ามา
ไม่มี
ค่ะพี่เดียวกันเฟซก็ได้เฟซบางทีก็สะดวกไม่ก็เฟซไหน
เฟซเฟซอะไรอะ
แอลกอฮอล์
เราติดตามได้ได้ค่ะ
เฟซสแกนเฟซนะ
จริง อ๋อมันสแกนนะเธอทำให้หน่อยนะ
มันสแกนได้เลย
เออไม่เป็น
เอาเฟซเฟซสแกนไปที่
อ่า นั่งดูเขาบ้าง
มันจะไปหนูว่าจะกู้ธนาคารร้านให้ก็เลยมาเอากำลังใจจากอาจารย์
ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ไปหุ้นกับเขาห้าเปอร์เซ็นต์
ได้เฮงเฮงรอบคอบแล้วกันมีสติมีกำลังใจสำคัญปัญญาสำคัญสุดสิ่งตรงนี้เป็นพลังแต่สิ่งที่ดีก็ต้องดูคนออกดูคนเป็นนะโอเค
ถ่ายรูปกับอาจารย์ให้หน่อยจะกลับแล้ว
ได้ได้ได้มามาถ่ายรูปกันก่อนมาถ่ายรูปกันก่อน
บางทีสายตาก็เป็นไปตาม
ใช่ทำให้หน่อยเธอให้พี่หน่อย
นะ
ถ่ายรูปกันก่อน
โอ้ยลืมอ่าน TikTok เลยเนาะอาจารย์เนาะ
เราถ่าย TikTok
มันน่าจะได้ดัง
เราได้ถ่ายได้กันมา TikTok ก็ได้ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวตัดส่วนตรงที่ตรงนั้นไปลงให้ก็ได้
อ่า
ไอ้ตรงนั้นที่ผมถ่ายอยู่
เธออ่า
อ่าอ่ามา
อาจารย์เราจะเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพ
ได้เป็นวิดีโอก็ได้อ่าวันนี้มาสักลายมืออาจารย์มงคลรอดที่ทำได้แต่เป็น TikTok เนาะได้ครับ
สี่สิบห้าเธอเดี๋ยวเขาหมุนกล้องมาเธอแป๊บนึง สิบห้านาที เป็นเพลงอะไรล่ะเนี่ย
ห้าสิบห้าวิสิบห้าวิ
เอาสิบห้าวิสิบห้านาทีแยกแยก
สิบห้าทีนี่โอ้โหเป็น เยอะเลยนะ อืม
ประเด็นอาจารย์ได้อาจารย์
<laughs>
อ่ะ อาจารย์ได้ยังไงมันเป็นเพลงอ่ะ
อ่าเป็นเพลงไงก็ได้จะถ่ายยังไงล่ะเอาก็ได้
ห้าวิ
อืม รวยๆนะครับ สักลายมือกับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรม ชุดใหญ่เรียกว่านำแต่สิ่งที่ดีนำความเจริญรุ่งเรืองจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนยิ่งดียิ่งเฮงเลยนะขอบคุณมากนี่สักรอบที่สี่แล้วโอ้โห ไม่ทันสิบห้าวิ ไม่เป็นไร
เอ๊ะเดี๋ยวจะไปลง TikTok
โอเค ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณรวยรวยเฮง
กลับมาทำพิธีสวัสดีค่ะค่ะ
รวยรวยเฮง
สาธุค่ะ
รวยรวยเฮงเฮง
ตอนนี้แบบดังมากเลย
อ่าคนที่รวยต่อไปเฮงต่อไปมานั่งแล้ว <laughs> อ่ะเนี่ยครับ ก็เป็นศรัทธาทุกอย่างทุกสิ่ง เราจะเป็นความเชื่อ สีไม่ติดนานนะไม่เน้นเก็บเป็นเหมือนกันเจิมเป็นเหมือนกัน เขาเรียกว่าพลังทางด้านจิตใจ อันนี้เขาก็จะไว้ใจอาจารย์มาก มีติ๊ก ติ๊กตอกเขาเรียกติ๊กตอก เรามาท้ายกันคือเริ่มจากแอลกอฮอล์ก่อนทาฆ่าเชื้อ
มาแล้ว
ทาแล้วเนาะโอ้โห
หลอกเลย
กลัวกลัว
เออทานแล้วเริ่มทานแล้ว
โอเคทาแล้วเนาะอ่ะพนมมือนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกรรมตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไป หรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเถิดสาธุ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 
อาจารย์กากบาท
อ่ะเอ้ยหายไปเส้นหนึ่งเหรอแหม นี่เธอเก่งแล้วนะ
ทวงอ่ะ
นี่เธอเก่งแล้วนะ
เห็นไหมหนูยังไม่ลงเรียนนะเนี่ยถ้าหนูลงเรียนจะขนาดไหนเอาทุกเม็ดอ่ะ
เออ เออ นี่สี่นี่ นี่เธอรู้หมดแล้วนะเนี่ยเอ้ยเธอกลายเป็นท้วงอาจารย์ได้แล้วนี่เธอเก่งแล้วนะเนี่ย อาจารย์ก็ว่ากลับมาเพื่ออะไรเฮ้ยนี่มันชำนาญแล้วนะมันรู้จักแล้วนะเนี่ยโอ้ไม่ได้ด้วย
เส้นแล้ว
หายไปเส้นหนึ่งก็ไม่ได้โอ้โห ร้ายจริงเธอ ร้ายจริงๆแล้วอาจารย์ต้องยอมเธอ
ขอบคุณค่ะ
ต้องยอมเธอแล้ว เธอรวยแน่ เธอรวยแน่โอ้มันชำนาญแล้ว อืมมา คนต่อมา
เฮงๆรวยๆ
เออ หายไปเส้นไม่ได้ไม่ยอม อ่ะมานะ อืมของเธอนี่สนุกสนานร่าเริงเส้นน้อยไม่ยุ่งเหยิงแต่เส้นเข้มเด่นชัดเลยอันนี้คือเส้นแรกเขาเรียกเส้นคนอุปถัมภ์เส้นค้ำจุนเส้นช่วยชีวิตนะ สีไม่ติดนานไม่เน้นเก็บเหมือนการเจิมเหมือนการเขียน อ่า สิ่งต่างๆอาจารย์จะท่องอันนี้คือเส้นช่วยชีวิต คือตัวนี้มันเป็นพลังใจ พอเขียนไปเนี่ยคนที่มานั่งให้เขียนกันเนี่ยจิตเขาลือเขามีความรู้สึกคือเหมือนรับเขาได้รับพลังความรู้สึกเขาคลายความกลัวปลดล็อกทุกข์ไงเขาเรียกปลดล็อกทุกข์มีความหวังจิตมันจะสุขพอจิตสุขเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนการเติมพลังความฝันที่ทำให้เขาไปมีพลังกับชีวิตพลังกับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างพลังที่ดี นะ นะครับเส้นชีวิต เส้นชีวิต เส้นวาสนาเอาเกิดเนินพระจันทร์เลย เส้นวาสนาของเธอเธอมีเส้น สมองความคิดที่พยายามดัดแปลง ตัวเองอยู่ตลอดตามที่อาจารย์บอกเธอเนี่ยเป็นคนไม่หยุดนิ่งเป็นคน พยายามพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีสิ่งที่ดียุคเป็นยังไงเธอจะต้องเอาตัวให้รอด ให้ได้เธอบอกตัวเองพัฒนาการงานข้อดีคือขยันกระตือร้นยิ่งมีพลังจิตที่ดีเนี่ยสิ่งที่ดีมันก็จะไปใส่ให้ตัวเราเองมีความสุข เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์พุ่งขึ้นถึงโคนนิ้วกลาง เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ เส้นเกียรติยศไปทางนิ้วนาง ถ้าอาจารย์เขียนเส้นวาสนาที่เกิดเนินพระจันทร์แล้วเส้นอาทิตย์มันจะเป็นเส้นไม่สามารถยาวมาจากตรงนี้ได้ก็จะเอามาต่อตรงนี้แต่เส้นอาทิตย์ก็คือชื่อเสียงเนี่ย ความกตัญญูไปทางนิ้วนางเส้นพุธก็เกิดจากตรงนี้เส้นพุธยาวไปทางด้านนิ้วก้อย เส้นพุธคือเส้นสื่อสารปัญญาการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่าง เส้นพุธ นะครับเส้นการเดินทางเส้นเดินทาง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดพยันตรายเป็นที่รักเป็นที่เมตตากับผู้พบเห็นหรือเราเมตตากับผู้ทุกคน เส้นกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หกลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้แม่นยำนะเส้นชีวิตพูดจริงทำจริง เส้นชีวิตพูดจริงทำจริงเส้นวงพฤหัสธรรมะ เรียนอะไรก็เป็นครูเขาวงพฤหัส เส้นลายพระศุกร์เส้นเหนือหัวใจเป็นเส้นหัวใจซ้อนสองเส้น เขาเรียกว่าความสามารถความพรสวรรค์ความกล้าหาญ คิดการใหญ่แล้วเป็นจริงประสบความสำเร็จได้เส้นวีนัสครึ่งวงกลมศิลปินสนุกสนานเฮฮา ล่าเริง รวมคำชุดใหญ่นะครับขอข้างซ้าย นะครับข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายเดี๋ยวอาจารย์เขียนตั้งแต่ตรงนี้เส้นพุธ พุ่งไปถึงโคนนิ้วก้อยพุธคือปัญญา คำพูดการติดต่อวาทศิลป์เจรจาพูดคุย คนพอเรานั่งเขียนเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกเอ้ยอาจารย์ใส่เส้นที่ดีๆให้กับเรา จิตเราจะสุขปลดล็อกความเครียดความกังวลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่อาจารย์พูดไปแล้วมันไปเข้าไปอยู่ในใจความรู้สึกมีความหวังเขาเรียกพลัง พอคนเรามีความหวังมีความฝันเนี่ยจิตมันจะปรุงแต่งตัวเองละให้มีสิ่งที่ดีคิดที่ดีนี่แหละ มันคือข้อที่ดีของการสักลายมือก็แค่ ตรงนี้ มีพลัง บางคนไฟมอดก็เลยมีความรู้สึกต้องการมาหาพอการมาหาแล้วเขาได้คุยได้กับเราเขาดีใจไปเบื้องต้นแล้วเพราะทุกคนที่เขามาเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าสักลายมือคืออะไร เขาก็เลยมา คนไม่เชื่อเขาไม่มีวันมาเหยียบอยู่แล้วคนไม่เชื่อเขาก็ไม่มา พอคนมาเนี่ยเขามีความหวังมีพลัง พอเจอปุ๊บเจอกันบางทียังไม่สักลายมือจิตมันสุขไปก่อนแล้วนี่แหละ นี่ก็คือเส้นวาสนาเขียนเส้นที่ดีเข้าไป ยาวพุ่งตั้งแต่ข้อมือ ไปถึงโคนนิ้วกลาง เส้นเงิน มันเป็นการเขียนไม่เน้นเจ็บไม่เน้นสีติดนานพรุ่งนี้ก็อาจจะหาย
นี่ก็ทำอะไรกลับไปถึงบ้านนอน
เออนอน
กลัวเส้นหาย
<laughs> ไม่แต่สิริมงคลก็ติดตัวเราไป
เออ
สิ่งที่เราพูดคุยเนี่ย จิตสบายใจ ใช้ชีวิต
เอาเท่าไหร่
สู้สู้
จะขาย
เอาเท่าไหร่สักรอบนี้เอาเท่าไหร่
ก็นั่น
กี่ล้าน
สักสักรอบนี้เอากี่ล้าน
อืม
อืม
ขอยอดขายปังปัง
ปังปัง
ยอดขายไม่ต่ำต้องได้ล้านอัพขึ้นทุกเดือน
ล้านอัพทุกเดือนเราดวงมันได้อยู่แล้วมันขึ้นไพ่เด่นตั้งแต่
อืม
เรียนละ มันเป็นพลังที่ดี
เอาล้านอัพ
สนุก ล้านอัพ
อืม
ล้านอัพ
แล้วพออยากได้สิบล้านก็มาสักใหม่
มาใหม่
อืม
คือคนจริงๆเนี่ยสักครั้งเดียวก็ตลอดชีวิตไปได้แล้ว
อ๋อ
แต่บางคนเนี่ยเขามีความสุข
มีความ
เขามีความสุขเขามาคุณตุ๊กติ๊กมารอบสี่แล้ว
มีความเชื่อ อืม ตอนนั้นเคยนัดกับพี่สายทอง พี่สายทองเป็นญาติกันนะคะเนี่ยกับร้าน
อืม สายทองเข็มทองอืม
ใช่ค่ะเป็นญาติกัน
ตุ่มอ่ะ
ใช่ค่ะที่โคราชนะ
อืม
นัดกันว่าจะไปเที่ยวหากัน
เป็น อืม
คุยกันไปคุยกันมาเมื่อเช้านี้
อืม
เมื่อวานก็ทักหากัน
อืม
คุยกัน
ตุ่มนี้เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อยู่ที่เดียวกันเมื่อก่อน
อืม
ตุ่มเขาเป็นคนดี สนุกร่าเริงเชื่อมั่น เป็นเพื่อนกันมาตอนโตกันมาอยู่ซอยเดียวกันมาเจอกันอีกทีหลังจากสามสิบปีมาแล้วอ่ะ
อืม
มาเจอกันอีกที เราก็รู้จักตุ่มทั้งบ้านอ่ะตุ่มมี สุนีรู้จักใช่ไหมเป็นญาติกันต้องรู้จักนะ
ค่ะ ค่ะ
สุนีมี หนุ่มพลผมสนิทกับพล ไปฉายหนังกลางแปลงด้วยกันกับพลเนี่ยตรงนี้สากลซาวด้วยกัน พลก็แนะนำ คือจริงก็อยู่แถวเดียวกันหมดแหละสากลซาวก็ย้ายมาอยู่ที่นี่พลก็ พาเข้าแวดวงหนังกลางแปลง <laughs> เรียบร้อยเสร็จประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับเจริญเจริญร่ำรวยเฮงๆนะ นี่คนกำลังใจพรุ่งนี้มาเรียนกันต่อ อ่ะนะพรุ่งนี้เจอกันต่อนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี